ກາບສະບາຍດີນະທຸກຄົນເນາະ, ມື້ນີ້ມາພົບກັບສາວເພັງອີກແລ້ວເນາະ. ມື້ນີ້ສາວເພັງຄຶດເຍີະເຂົ້າ ກິນອ່ອມບອນ ເຊີໜັງເຂັ້ມ ກໍເລີຍມາຫາເກັບບອນເນາະ. ນີ້ ເກັບບອນຢູ່ແຄມບ້ານແຖວນີ້ແຫຼະເນາະ. ໄປເບິ່ງວ່າບອນມັນເປັນແນວໃດ ທຸກຄົນເຄີຍກິນບໍ່ເນາະ. ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ພັດເຮົາມາເກັບບອນ ໄປເຫັນໂງ່ຕົກສ້າງເນາະ. ຊອຍຜູ້ດຽວກໍຊອຍໄມ່ໄດ້ເດ້ນີ້ນະ. ທີ່ໂຕສົງສານມັນ ກໍເລີຍຫິ້ວແພ້ນັ້ນນີ້. ໂອ້ຍ ຈັກຕົກເຖິງຕົກນານຊ່ຳເລີຍເນາະ. ອັນນີ້ທົ່ງນາຢູ່ບ້ານເຮົາເນາະ, ມັນຈະມີນ້ຳບໍ່ແຄມບ້ານ, ຊຸມເຮົາບ້ານເຮົາກໍກິນນ້ຳບໍ່ນ້ຳພີເລີນີ້ແຫຼະເນາະ. ເມັດບ້ານນີ້ກໍແຕ່ນ້ອຍ ແຕ່ເກີດມາ ແຕ່ປູ່ແຕ່ຍ່າກໍມີແຕ່ກິນນ້ຳບໍ່, ແຕ່ວ່າດຽວນີ້ມັນກໍມີສ່ຳແຕ່ເກົ່າແລ້ວ ມັນມີຫຼາຍຄືແຕ່ເກົ່າ. ແຕ່ກີ້ແຕ່ເກົ່ານະເປັນປ່າເປັນອັນນັ້ນໄດ໋ ແຖວນີ້ນະ ເປັນປ່າ ແລ້ວກໍມີນ້ຳບໍ່ທາງມາຕັ້ງນ້ຳຍັງເປັນປ່າຢູ່. ດຽວນີ້ພັດທະນາຂຶ້ນໄປແດ່ແລ້ວເນາະ ກໍເລີຍເປັນເດີ່ນແປນແຫຼະ. ນີ້ ທາງພຸ້ນກໍມີແຕ່ພູ ອັນນັ້ນພູສັງແຮ່ ທົ່ງນາຕີນບ້ານ. ບ້ານຊຸມເຮົາຈະຢູ່ແຄມພູສັງແຮ່ເນາະ. ຫ້າມຟ້າສຸດໄປກໍເປັນວິລະ ເມືອງວິລະພີ້ແຫຼະ ເມືອງວັງຄຳທາງພຸ້ນແຫຼະ. ແຕ່ວ່າບ້ານຊຸມເຮົາກໍຢູ່ຟາກນີ້. ຢູ່ບ້ານຊຸມເຮົາຈະມີແຕ່ນ້ຳບໍ່ເນາະ. ເຂົາວ່ານັ້ນນະ ຍ້ອນຄ່ອນຄ່ຳ ດິນດຳນ້ຳຊຸມໄດ໋ທຸກຄົນ. ປາຊິວບອນກໍສ່ຳແຄ່ຟາດຫາງ <laughs> ຄ້າງໝໍ້ໄວ້ກໍປາດອງຂຶ້ນເອງ. ບັດສ່ຽວມາຢາມພັດຕຳແຈ່ວໃຫ້ຈ້ຳໄດ໋. <laughs> ອັນຄຳຂວັນບ້ານນາຍ້ອນແຫຼະນັ້ນນະ. ແຕ່ກໍເພິ່ນເວົ້າຊື່ໆແຫຼະເນາະ, ມັນມີແມ່ນຄຳຂວັນອີ່ຫຼີດອກ ເວົ້າແບບມັນພັດມັນໂມນໂຊນໂຫຊື່ໆ. ຖ້າເຂົາເຈົ້າມາເອົາໂງ່ຂຶ້ນຊອຍກ່ອນເນາະ. ໂອ້ຍ ແຕ່ເຮັດບາບມັນເພັງກໍເອົາຂຶ້ນຜູ້ດຽວມີແພ້ໄດ້ໂງ່ໂຕບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງ. ຈັກມາເຮັດແນວເລີກ ເຂົາມີອານ້ຳສ້າງ ມັນມາກິນນ້ຳແລ້ວມັນຕົກ. ຜູ້ເອົາມາຊອຍນະເທົ່ານີ້ ມາຊອຍດຽວລະ.
ມັນຈະຕາຍແລ້ວເດີ.
ຈອມຈັກກ່ອນ. ໂອ້ຍ ຍັງຂວາງເລີຍ. ໄປດອນຕຸ້ນ ເອົາຫິ້ວຫູມັນໄປລະ.
ຫິ້ວຫູ ຫິ້ວຫູ ເຈ້ຍ
ຈົບດີ ເອົາເດີ.
ໄມ່ໃຊ່ແຫ້ງນະ.
ເອົາເລີຍ.
ໄປຈັບພຸ້ນ.
ລະວັງຕົກຈາກ ມາດຶງໄວ້ມາທາງນີ້ໄດ້ເນາະ. ມັນກໍຍາກໄມ້ເທົ່ານັ້ນເນາະ.
ເຂົ້າໄປກາດຢູ່.
ລະວັງສາຍຄໍມັນໄດ້ລະ ແຕ່ມັນຮັດຄໍມັນປະ. ມາ ມາ ໄປເດ ຕາຍໄດ້ເຫີງນີ້. ນີ້ເຂົາແຂງມັນເດ້.
ดึงหูเด้อเพื่อนดึงหูนะ
อ่ะบุญคนหู
มันจะคาดสร้างเลยเนาะท้องมันปุ้งเลย
โยมกินน้ำเลย เขาตามเสือ
ผู้ใหญ่มีเลยเบอร์แถวนั้นนะ เอิ้นคนน้ำมือทางดูซะวู้ วู้ งูตกสร้าง
ช่วยได้งอตกซ้
นี่เฮ้ยมีเบอร์เลย แม่มันปีนนะจนหลังเจ็บไหมนะ
นี่เราหาหลายช้อยเลยเพ่ง
อยู่เฮาหึ่นมีแพ้มันมีผู้เยอะนะงูของงูใหญ่
โง่พโง่ซะไปเลยนี่
นี่แม่นงูจะเฮาสิบ่นี้
เจ้าเลยถามไม่มีอะไร
นี่แม่นบ่ งูท่ามันอยู่เพื่อนลาวผมเช้านี่ เอาเลย
เนี่ยเขาขี่รถไถมานะ
มา
ไปโบ้เนี่ยไปโบ้เนี่ยเฮ้ยเจ้ย ไปโบ้เนี่ยกุ้งไปโบ้แล้วนะ
กาหมกาหมกา
โต๊ะเหิงแล้วบัดนี้เนาะ
เจ้าแหละ น้ำจนคุณมันนะแถวนี้มันเจ้ามันเอิ้นหาเดียวนะแถวนี้มีแต่ห้อยงู
ที่บ้านอื่นนะ
เลยก็เอิ้นนะบอกโค้งได้นะ
เออเว้ย
วู้บอกโค้ง งูตกสร้าง งูตกสร้างมาซอยเด้ งูตกสร้างมาซอยเด้ งูตกสร้าง งูตกสร้างมางูขึ้นซอยเด้
มีเพแล้วบ่คงกะ ปีกอง
ดึงหูดึงหูมันหึน
โลกเธอมันซองนี่นะ
เลิกเลย
ชุดไหมอันนี้
โยมันมีไม้อยู่หลุมมันป้อนอันนี้นี่เด็กปักหลุมนี่นะ
ถ้าโต๊ะไปพุ่นเถอะตายจะเหิง
มาสุ ขึ้นมาสุ
มาค่อยดึงนะ
มาสุ
ขามันก่อน
มาสุ มาสุ
มันขึ้นผู้เดียวตะก้านโหอยู่กับหลุมผู้ได้มันถักกระดิ่งผู้เดียวมันนี่ดัก
มาสุ
เฮ้ยตีนมันดำ โอ้แม่
คือมีพ่อเขาสุ
โผแม่บ่แพ้เข้าไปค่อยก็เอามาเบิกมันมีเห็นเพื่อเอามาจักเด้อแนมจะลงมานะขาหรือขานี้ตัวพี่
จกขานั้นขึ้นมา
ว่างเวลามึงเฮ็ด
เอาขานั้น
มันเตะนะ
ไม่ได้เราชั้นนี้แล้วนะ
ฮึบ
อันนี้ก้นนี้ก้น
ฮึบ เออ
แยกมาแม่เจ้า
อันนี้ก้น
หนึ่งสองสาม
ไอ้สุไปย่างห่างก็
เออกันมาอีบ่เด้
รถเพื่อรถเสือคอนบ่
ไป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 
ได้ผู้นึงจมห่างกัน
เรียกควายออกมาแล้ว
ไก่ที่เซิงเลย
เลยควายเลยกวาง
ชะชางแบบนี้เนาะ
จะอะไรจะก็จะกินแล้ว
มันก็มันโง่นั่น
จับไปพูดจอม
มีเพ
ย่างเลยเติบนี่
ย่างแล้ว
ได้
เอาทางก้นด้วยกันนะมันขึ้นได้ทันทีนะ
อ่ะ หนึ่ง
โอ้ท่านเล่นเลยท่านตุน
สองสาม หักคอตายเลย
โอ้ยฮัดคอมันตายได้
ปึ๊บ
มันนั่งยังทางก้นมันดีนะ
จับหางแน่ชุบ
ผิดเด็ก
เอ๊ะข้าล่มเลยนี่
ดึง ไม้
ฮึบ ฮึบ
เอาเดี๋ยวค่อยจับก้นมันได้ก่อน
จับหาง
หนึ่งสองสาม
เอาเข้าแล้วก็
หนึ่ง สอง
เอาเข้า
สาม
หางมัน
จับแข็งนี่
เอาพอหนึ่ง
นี่มา ไปจับไปทางก้น
สอง
สอง
มันก็
สาม
ไปจับไปทางก้น
หนึ่งสองสาม
สอง เอาขามันขามัน
หนึ่งสองสาม
โอ้ยบากโง่เด้
ตาย
ตายเพราะ
ตายแล้วนะมา
ตายแล้วโง่ตายไม่ได้
ไม่ตายแล้ว
พลิกมาพลิกมันเตะได้
ยังไหม
จับหางมันน่ะ
โอ้ยจะรู้นะ
ลบเด็กชันแล้วจับหางมันน่ะ
ลมเป็นชันเลย
ตายตัวงู
เอาลุกเอาลุกไม่ลมเหมือนชันนะ
ให้บาปมันเด้ ลุกมันลุกดูนี่นะ
ปีนพี่ปีนพี่อย่าปุ๊กได้
พลิกมาพลิกมา
หรือว่างั้นเตะงูเมตีน
ยังไหม
พลิกมาพลิก
โมเมแหละ
ทำไมก็คอนะโต๊ะหลังต่อหลัง
ลุกไม่ได้สิ
อ่ะลงมั้งอ่ะ เอาลุกลงได้บ่ได้ได้
ตะก้านะโหยุตะพี่เพื่อน
หนาว
เธอบอกเขาพุ่มเขาไม่จักเขามาตักกินเฉยในน้ำนี่
ทุกคน จักอะไรละ เอาขึ้นได้เลยเนาะหน้าผู้ซอย เพื่อเอิญเพื่อกายมากก็เอิญ บุดโง่เติบได้ยังมีตาย
ไม่ได้เลยเจี๊ย
น้ำกับคุณตุ้งลุงอยู่ตะกินแหละ
มืออื่นใส่ซะ
ทักเอาไปทัก
ผู้มาตั้งน้ำก็มี
น้อยใหญ่ไว้
กินน้ำฝุ่นโง่นี่แหละน้ำเพมันปนน้ำ เฮ็ดบาปมันจานดินดิน ป้าติโต
เล็บหัก
ฮักบ่ล่ะ
หักเด็ก
หักมีหักไปอยู่ใช่อะไรให้มันไปวิ่งได้สวย
เรื่องหัก หูหัก
เล็บมัน
ก็เอาขาฮะแล้วกับปากกาเจ้าน้อยตีนคือย่างไม่ได้เลยกัน
เออ แมนอันนี้
เบิ่งเรื่องหักนี่ดู
คือ
เบิ่งนี่
โง่
หน้าเล็บจนหักคนเอ้ย
เดี๋ยวเลย
แนวลูกพ่อนี่ อันนั้นก็
เล็บหักวะ
จักตีน
ขันเล็บขวาแล้วมันจะคือนะ
แฮมตีน
ล่างก็จะลูนเม็ดแข็งไปเลยกะ
หน้าเล็บเบิ่งหน้าดันนี่นะ
มีนาวก็มีโทนจักแสแต่ตะเหิงสำเล่อน้ำนี่นะ
ยกมาชนกูเพชรได้กูลงนี่รอบชองเรียบร้อยเลย
<laughs>
เออ เอา
น่าจะดีๆ มันยางงามขึ้นแต่เก่าเลยนะทุกคนเนาะ แต่เก่านี่โอ้ยเป็นป่าบักเยอะๆนึงเดี๋ยวนี้จะมันอึดละ มันมีมี่ว่าง่ายๆก็ได้ หลังจากที่ห้าเอาโง่ขึ้นไปสร้างแล้วเนาะจะได้มาเก็บบอนเอามาแล้วก็เห็นโง่ตกสร้าง เก็บนี่นะมือแดงครับห้องเลย ว่ามือต้องแดงมือแล้วเราจะอันบอนนี่นะ มือแล้วเราก็ต้มก่อนได้จังอ้อมนะ ต้มมันเปื่อยอันนั้นก่อนเพราะว่า ถ้าเราอ้อมรสมันก็เป็นตะกินขั้นข้อเนาะทุกคน มันยากอุดมสมบูรณ์คือตะเก้าและอะไรกันเนาะ ตะเก้านี่โอ้ยป่าบอนแถวนี้ห้าจะมีจะได้ ต้มแล้วเราก็เย็นน้ำแล้วก็ปั้นเอาแต่บอน เปื่อยเปื่อยค่ะนะ แล้วก็จังอ้อม การอ้อมของเฮานะซื้ออัน ซื้อไปเลยนะ โหข่าโหสิเคอร์มะเกาะคันมีไข่มดส้มก็เซื้อไข่มดส้มน้ำเนาะ แล้วก็ซื้ออัน เฮาจะซื้อนางควายเนาะนางเข้มนะเผาแล้วเฮาก็ แช่น้ำแล้วก็มาอ้อมเนาะตัดเป็นตอนเป็นตอน ซื้อปลาเด้ ผักโบผักหอมตามข้าวเบอร์เสื้อเนาะแล้วเฮาจะ ไปเบิ่งว่า บ้านเฮาอ้อมนั่นหั้นนะเบิ่งเฮาไปเก็บบอนก่อนเนาะ เก็บได้หลายจากให้เบิ่งอีเนาะ คน นี่เฮาได้บอนมาแล้วเนาะเบิ่งมือก่อน เบิ่งแบบนี้ก่อนนี่ เอ้ยแดงแล้วบ่ยังมีท่านแดงค่ะเฮาไม่ได้เก็บหลายเนาะ อันนี้ก็ คือบอนของเฮาเนาะมีเอาลายเอาช่ำนี้ก็พอมือแล้วก็ต้ม ต้มแล้วจังงัน เย็นน้ำเพื่อจังอ้อมเนาะ อันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe ให้เพลงเด้อทุกคนเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเพลงเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะทุกคนเนาะ ขอมือต้มบอนอ้อมบอนก็เนาะอย่าลืม ติดตามคลิปต่อไปเนาะเบิ่งสะเพลงในเด้อทุกคนเด้อ มีพิเลกติส้มได้ขอขอบเจอเนาะบาย